เนี่ยปิดตาพ่อเดิม หลังยัน ผมให้แนะนำให้เพื่อนเก็บ อันนี้ปีเก้าสาม เนี่ยซึ่งยังไม่แพง ขอบคุณครับพี่ธนรักษ์มาเลย นี่ ใครอยากได้ปิดตาพ่อเดิม นะครับ องค์นี้อ่ะวันนี้สงกรานต์ปีใหม่เอาหกพัน นะ พี่กัปตันร็อกเก็ตนะ อ้าวพอเดิมวัดหนองโพ โอ้นี่เห็นไหมฮะปิดตาพอเดิม ไม่ค่อยเจอแล้วนี่พิมพ์กลางนะองค์นี้นะเอาเก้าพันสอง เก้าพันสองแต่โอนตังมาเก้าพันพอ ใช่ปิดตาพอเดิมสวยด้วยเก้าพันสองแต่โอนมาเก้าพันพอ นะครับ อ่าอ่าปิด เก้าพันสอง เพื่อให้ตัวเลขไม่ซ้ำกันแต่โอนตังมา เก้าพัน พอ แน่นอนครับพระเกจิที่พูดแล้วมีคนรู้จักแสดงท่านเก่งท่านจึงดัง แน่นอนครับเหมือนดาราสมัยก่อนโอ้โหมิตรชัยบัญชาเพชรลาเยาวราช ถ้าไม่ดังอ่ะจะมีคนจดจำมาถึงทุกวันนี้พระเกจิก็เหมือนกันในประเทศไทยมีเป็นหมื่นๆพระเกจิเนี่ยที่คนที่จดจำท่านต้องเก่ง พิทวัชดาเอา เก้าพันสองร้อย บาทโอนมา เก้าพัน พอเดอร์ พระปิดตาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นี่ นะครับส่องดูเนื้อปาก ก็ อายุอานามลุกเดียวกับปู่จันทร์บ้านยาง เนี่ยยุคเดียวกับปู่จันทร์บ้านยางนี่พ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นะครับ อ่า คิดดีครับว่าพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเหรียญเป็นล้าน อ่าแล้วปิดตาพ่อรุ่งจะองค์เท่าไหร่ เนื้อเมกะพัด เห็นไหมครับ ดูง่าย แอดมินต้องแพ็คส่งดีๆนะลูกอีกองค์ อีกองค์หนึ่งคือฮาไม่แพ้กัน อีกองค์คือ มเหสวน รู้ไหมครับที่ไหน พ่อพิงบางประกอบครับ นี่มเหสวนเนื้อเมฆพัด พ่อพลิงวัดบางประกอบ นี่ครับ หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกอ้าว โอเค เนี่ย เนื้อเมกะพัดดูง่ายไหมครับ ถ้าเป็นเมกะพัด แท้ย่น นะครับย่นแห้ง ครับสวนสี่พ่อพิงบางประกอบ สร้างน้อยกว่าทองแดงเถื่อนอยู่แล้วครับนะแล้วก็พ่อลุงวัดท่ากระบือ